เฮ้ย
ปีโป้จุ๊บ
แค่ฉีกแล้วก็จุ๊บแบบคนเท่ๆ จุ๊บแบบสาวโซเชียล จุ๊บแบบคน cool ๆจุ๊บแบบสาวหวานๆจะจุ๊บแบบไหนก็ปีโป้จุ๊บปีโป้จุ๊บอร่อยจุ๊บจุ๊บ
Euro.
โลกแห่งความสุขสนุกทั้งครอบครัว Dream World
อร่อยได้ไม่ยั้ง ยูโรเบเกอรี่บอลเบเกอรี่กรอบ สอดไส้ครีม เข้มข้น
Euro.
นัดเลยชีวิตมีไว้มาทุกเม็ดมันทุก moment มันทุกเม็ดมันทุก moment มันทุกเม็ดมันทุก moment มันทุกเม็ดนัดเลย
โกแก่มันทุกเม็ดมันทุก moment
ดื่มนมเยอะจัง
แม่บอกว่าจะได้สิ่งดีๆ ใช่แล้วล่ะ นมไทยเดนมาร์กโอเมก้าพลัสผลิตจากนมโคสดแท้ไม่ผสมนมผง
Plus ด้วยโอเมก้า 3 6 9 มี DHA รวมไปถึงมีแคลเซียมและฟอสฟอรัส มีส่วนช่วยในกระบวนการสร้างกระดูกและฟันที่แข็งแรง และยังมีลูทีนอีกด้วย
ว้าว
นมไทยเดนมาร์กโอเมก้าพลัสเพิ่มคุณค่าเพื่อเด็กทุกคน
ไบโอฟาร์มกัมมี่เขียวดีมีประโยชน์ มีแล้วที่7-Eleven และร้านขายยาชั้นนำทั่วไป
ซาแน็กแจ็คอะซาแน็กแจ็คซาแน็กแจ็ค original ไม่ใช่แค่ดีแต่อร่อยกรอบมันอะรสหอยเชลล์ภูเขาไฟไปซี่คั่วพริกเกลือคั่วพริกเกลือ อร่อยกรอบมันสแน็คแจ็คขนมดีของคนดี
สวนสนุก Dream World สุขสนุกทั้งครอบครัว